สวัสดีครับ ผมลุงเล็กบ้านผีสิงครับ หรือสอนชัยจันทรโชตะ
อยากให้ลุงเล็กเล่าถึงจุดเริ่มต้นเลยค่ะว่าเริ่มมาทำบ้านผีสิงตามงานวัดได้ยังไงอะคะ
ก็ ผมไปศึกษาเรื่องราวเกี่ยวกับการทำเอฟเฟกต์แต่งหน้าที่บริษัทโตเอะ ประเทศญี่ปุ่น
อ๋อค่ะ
นะ เมื่อประมาณปี 27 ครับ ผมจะต้องทำหุ่นผีขึ้นมา แล้วก็แต่งหุ่นถึงจะมาแต่งตัวคน แต่พอแต่งหุ่นปั๊บหุ่นพวกนี้มันก็มีคุณค่า เก็บเอาไว้นานเข้านานเข้าหลายตัว คนเรียกผมทั่วไปย่อๆว่าเล็กบ้านผี หรือเล็กแต่งหน้าผีในปี30 กว่าๆเป็นจุดเกิดที่มันเป็นเรื่องราวของการทำบ้านผีสิงแล้ว ทีนี้ organize ในสมัยนั้นมันมีไม่กี่คนพอรู้ว่าโอ้โหบ้านผีสิงนี้ดาราเล่นเยอะ ก็พาไปออกงานโดยที่ไม่คิดมูลค่า จนทำให้บ้านผีสิงเราเกิด ผมก็เริ่มรักผี ที่เราแต่งไว้เพราะผีให้พระคุณกับเรา บางครั้งขณะที่เราไม่มีงานภาพยนตร์ เราได้ผีนี่แหละมาเป็นตัวช่วยเลี้ยงเราเลี้ยงครอบครัวและเลี้ยงลูกทีมมากมายก่ายกอง เคยมีบางงานนะครับ9 คืนเราเก็บ 200,000 กว่าบาท ไปนานวัดไร่ขิง ทุกคนอิ่มหมีพีมัน ผีหลายตัวที่เราแนะนำนั้นเป็นผีที่มีประวัติเกือบทั้งสิ้น เป็นผีที่เราสร้างจากเรื่องราวของชีวิตจริง ตัวนี้อายุ 30 กว่าปี
อื
นะเป็นหุ่นที่อยู่กับเรามานาน
ม
นะมันเป็นมีประวัติทั้งหมด
อืม คือเป็นหุ่นที่มีคุณค่า
มีคุณค่าครับที่เราจะต้องเก็บรักษาไว้
อืม ค่ะ
นะ
อืม มีชื่อไหมคะตั้งชื่อให้น้องไหมคะเออ
มีครับนะ น้องนี่ชื่อต้อยติ่ง
อ่า
นะครับ ส่วนตัวแม่นี่นะชื่ออีบัวคลี่ตัวนี้มีชีวิตจริงครับเมื่อก่อนแล้วเขาก็รถชนตายที่โคราช
อืม ค่ะ เหรออื
นะครับ
ม
ส่วนหุ่นตัวนี้
ค่ะ
นะข้างหน้านี้ประวัติเขายาว
อืม
ตัวนี้สมัยก่อนเขามาเล่นดนตรีอยู่ที่วิลล่าคาเฟ่
ค่ะ
นะครับแล้วก็เขามีลูกด้วยกัน2 คน
อืม
พอตอนดึกภรรยาเขาหนีไป
ค่ะ
เขาก็เอาลูกซ้อนมอเตอร์ไซค์
อืม
นะสุดท้ายรถชนตาย
อ
ผมก็เลยืเซ่นวิญญาณเข้ามาอยู่ทั้งลูก2
ม อืม
คนแล้วก็ร่างเขาตายเขาหัวขาด
ค่ะ
นะรถทับหัวขาดเลยก็เลยเอาลูกเขาไปต่อหัวไว้ข้างบนตัวนี้มีประวัติครับ
อืม อ๋อ ค่ะ
ส่วนอีกตัวหุ่นที่เขาเรียกว่า มันเป็นหุ่นครูของเรา
อ่า
ตัวนี้ผมเรียกสั้นๆเมื่อก่อนว่าหุ่นสายัน
อืม ค่ะ
เพราะก่อนที่เขาจะเสียชีวิตเขาชอบใส่หมวกเป๋เหมือนสายันสัญญา
อ๋อ
นะ ตัวนี้ก็30 กว่าปีครับ
อืม
ตัวนี้อายุ30 กว่าปีเป็นหุ่นที่เก่าแก่ที่สร้างไว้ในภาพยนตร์เรื่องปีแก้วนางหงส์
อืมค่ะ
นะในภาพยนตร์ยุคเก่าเมื่อเขาเสียชีวิตแล้ว อยากให้ ร่างของเขานั้นเวลาคนมาสัมภาษณ์ได้จดจำว่านี้เขาเป็นชีวิตจริงนะไม่ได้เอาชื่อเขาหรือเอาร่างเขาทำมาหากิน แต่เราสร้างประวัติเรื่องราวว่า คนนี้ เขาอยู่ที่ไหนไม่รู้ถ้าดวงวิญญาณเขาไม่มีที่ไปให้มาที่นี่ โรงผีเรานี่เป็นเรื่องมหัศจรรย์ครับ บางครั้งนี่เรามีลูกน้อง2 คน แต่เวลาคนก็ไปชมก็บอกโอ้ลงทุนเยอะมาก ข้างในผีเป็น10 20เราไม่เข้าใจว่ามาจากไหน
ค่ะ
เราจะต้องตั้งศาลเพียงตา ไหว้เทยดาคว้าดิน ไหว้ผีตายโหงตายหาผีหาซาตานผีคนแก่ผีเด็กผีคนชราผีผู้ใหญ่ ผีตกน้ำตายผีถูกยิงตายและผีทุกประเภท โดยเฉพาะผีเจ้าที่เจ้าทางเจ้าป่าเจ้าเขา เราต้องไหว้กราบถึงจะตั้งโรงได้ เคยมีปัญหามากมายเกี่ยวกับเรื่อง ที่ผีนักแสดงถูกทำร้าย มันเป็นเรื่องราวที่มันเหมือนกับว่าเราชินเสียแล้ว บ้านผีหลังไหนก็ตามไม่ใช่เฉพาะผีของลุงเล็ก ผีถูกเตะถูกต่อยถูกกระทืบทุกผี แต่ที่นี่ ขอกราบวิงวอนครับมันเป็นห้องการแสดงแบบโบราณไม่อยากให้สูญหายกับงานประเพณี
ให้คุณลุงพูดถึง รายการปัญญาปันสุขนะคะที่แบบว่าช่วย เหมือนเป็นการพลิกชีวิตเลยไหมคะคุณลุง
โอ้
หลังจากที่ได้ออกไปแล้ว
ครับผมตรงนี้ จากบ้านผีที่คนรู้จักทั่วไป
ค่ะ
กับรู้จักมากมายกับ คุณปัญญานิรันดร์กุล นะ คุณปัญญาได้เห็นความสำคัญมาเชิญให้ไปออกรายการทีแรกผมไม่อยากไปครับ เพราะผมยังไม่อยากขอใครกินที่คุณปัญญามอบให้ส่งเสริมให้ทุกคน ได้มีอาชีพ ส่งเสริมให้ทุกคนได้สร้างอาชีพใหม่สินค้าของเครื่องใช้ อะไรมากมายก่ายกอง ที่ลุงเล็กใฝ่ฝันว่าอยากได้โรง ที่มันเป็นนกดาวซึ่งไม่ต้องใช้ไม้ไผ่ คุณปัญญาได้จัดให้ จากการสืบและบอกเล่า90ของทีมงานเวิร์ดพอยท์ที่สุดยอดมาก เขาได้ให้เรื่องราวชีวิตใหม่ของลุงเล็ก organize ทะลักทะลวงถลายบริษัทต่างๆโทรเข้ามาว่า เขามีงานในบริษัทอยากเชิญบ้านผีสิงลุงเล็กไปออก รายการเขามีงานเลี้ยงที่บริษัทอยากเอาบ้านลุงผีสิงลุงเล็กไปช่วยสร้างสีสัน หาแล้วหาเล่าเข้ามา จากการ ชี้แนะแนวทางของเวิร์ดพอยต์ ขึ้นเบอร์ข้างล่างให้ลุงเล็กได้ประสบผลสำเร็จในชีวิตณโอกาสนี้ ขอกราบขอบคุณเวิร์ดพอยต์อีกครั้งหนึ่ง เรามีชีวิตใหม่ ลูกหลานอิ่มท้อง น้องมีนมกิน ของเหลือแจกเพื่อนบ้าน ของมีมากถวายวัดให้แบ่งสรรปันส่วนในโควิดกัน ได้จากคุณปัญญามากมายก่ายกองมากกว่าคันกระบะ เหล็กเป็น10 ล้อให้มา ผมได้นำเรื่องราวนี้มาต่อเติมเสริมแต่ง ให้มีคุณค่า ขอกราบขอบคุณเวิร์คพอยต์อีกครั้งหนึ่ง เราจะไม่ลืมพระคุณ ที่ชีวิตหนึ่งเราลำบาก บางคนที่รู้จักมากมายยังมองไม่เห็นคุณค่า แต่คุณปัญญาในสายงาน เขาดึงมือมาช่วยครับ ขอบพระคุณจริงๆเราได้ชีวิตใหม่แล้วครับวันนี้
ให้กำลังใจคนที่กำลังลำบากค่ะอาจจะตกงานหรือว่าธุรกิจประสบปัญหาอะไรอย่างเงี้ย
มีทุกคนครับ ตั้งแต่ชั้นดินจนถึงชั้นฟ้า
ค่ะ
คนมีเงินมหาศาลยันคนไม่มีจะกิน ประสบเรื่องราวคนรวยมากมีปัญหามากคนมีเงินเยอะเป็นหนี้เยอะ แต่แก้ปัญหายังไงกำลังใจทุกท่านที่ลำบากเหมือนผมต้องสู้นะครับ แล้วก็สู้ รัฐบาลยื่นมือมาช่วยมากมายก่ายกองแต่มันไม่พอหรอกครับเพราะชีวิตยังต้องเดิน วันนี้ยังต้องสู้อย่าท้ออย่างเดียวครับ อย่าท้ออย่าถอย กับเรื่องราวที่จะบรรลุข้างหน้า เราต้องผจญมันไปให้ได้ โรคร้ายมันไม่ได้มาตั้งแต่เกิดแต่ชีวิตเราเกิดมาต้องสู้ตั้งแต่เกิดยันผ้ากลบหน้าเรานะครับอย่าถอยแล้วกัน ท่านมีหนี้มากท่านยิ่งต้องสู้มาก แต่ขอกราบวิงวอนว่าอย่าทิ้งบริวารท่าน อย่าทิ้งพวกเขาดูคนที่เขาลำบากกว่าผมหลายร้อยเท่าพันทวี เล็กซูลูสู้ได้ครับนะครับไม่ต้องบริจาคอะไรมาถ้าคิดถึงผมคิดถึงคนชราคิดถึงบ้านเด็กกำพร้า ถึงโรงเรียนยากจน ให้เขาเถอะครับ